いっぱい生きてて、いっぱい喋れる。いっぱい生きてて、いっぱい喋れる。
สวัสดีค่ะ พบกับ NOVA Online SURA SURA English คลิปสอนภาษาอังกฤษง่ายๆ แต่ใช้ได้จริง แค่ใช้เวลาไม่ถึงวันละ 5 นาที ก็เก่งภาษาอังกฤษได้ Today's lesson is Let it go กับ Let's go. Let กับ Let's สองตัวนี้นะคะ คล้ายกันก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คล้ายกันซะทีเดียวเนาะ มาดูตัวแรกกันนะคะ let นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคำกริยานะคะ แปลว่าอนุญาตหรือว่าปล่อยให้ ถ้าตามโครงสร้างประโยคแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าอนุญาตให้ใครทำอะไรนะคะ โครงสร้างประโยคมันก็จะเป็น let ตามด้วยคำสรรพนามที่อยู่ในรูปกรรมนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำกริยาค่ะ คำสรรพนามที่อยู่ในรูปกรรมนะคะ โอ้โห มีหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูกนะคะ ข้อควรระวังก็คือเราต้องแยกให้ออกว่าคำสรรพนามเนี่ยมันมีหลายรูปนะ มันมี subject นะคะ ประธาน มันมี object นะคะ รูปกรรม การใช้กับ let ตัวนี้เราต้องใช้ object นะคะ ต้องใช้ส่วนที่เป็นกรรมเนาะ ก็คือพวก me you ใช่ไหม them her him อะไรพวกนี้ค่ะ ต้องใช้ให้ถูกนะ ถ้าเกิดว่ามิงบอกว่า let it go ใช้ได้ let me go ก็ใช้ได้ เพราะว่า me เป็นกรรม แต่ถ้ามิงบอกว่า let I go ไม่ได้ เพราะว่า I ไม่ได้อยู่ในรูปกรรม I อยู่ในรูปประธาน ดังนั้นต้องใช้ให้ถูกนะคะ แล้วก็ verb ข้างหลังเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนกรรมได้แล้วก็เปลี่ยน verb ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาอนุญาตให้ใครทำอะไรใช่ไหม ก็เช่น let me do let her eat ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ยากนะ แต่อีกแบบหนึ่งที่เป็น let's นะคะ let apostrophe s ตัวนี้ย่อมาจาก let us ดังนั้นมันมีอยู่แล้ว สิ่งที่ขาดไปก็คือ verb ดังนั้นถ้าเป็น let's ตัวนี้ให้ตามด้วย verb ได้เลยนะคะ เช่น let's go let's do it let's use it ได้เลยนะคะ ไม่ต้อง let's และตามด้วยกรรมอีกทีหนึ่งเป็น let's me let's her อะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะมันมี us ไปแล้ว เราก็ตามด้วย verb ได้เลยทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น let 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 นะ ต้องเป็น let และตามด้วยกรรม และตามด้วย verb แต่ถ้าเป็น let's นะคะ let apostrophe s ให้ตามด้วย verb ได้เลย เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่น let it go ปล่อยมันไป เราได้ยินกันบ่อยมากนะคะ let me eat ปล่อยให้ฉันกินเถอะอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็น let's ล่ะ เช่น Let's read ไปอ่านหนังสือกันอะไรประมาณนี้หรือจะเป็น Let's eat ไปกินข้าวกันประมาณนี้นะคะก็ใช้ให้ถูกนะคะอย่างที่บอกว่า let กับ let's นะมันใช้ไม่เหมือนกันเนาะเด็กๆนะคะนักเรียนเนาะก็จะเจอในข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะคะก็ถ้าฟังพี่มิงนะพี่มิงก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจมากขึ้นนะคะก็ใช้ให้ถูกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิงและน้องต่าย ในการสรรสร้างคลิปสอนภาษาอังกฤษดีๆต่อไปนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมฝึกพูดเยอะๆด้วยนะ
และหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษกับคุณครูต่างชาติโดยเฉพาะพี่มิงน้องต่ายและ NOVA Online ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ